สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันครับวันนี้กับ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่านะครับหมดครบจบอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งโปรโมชั่นแล้วนะครับสำหรับสินค้าที่ช่วงไลฟ์สดไปที่ช่วง บรรยากาศรอบตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับขอขอบคุณลูกค้าท่านที่อุดหนุนนะครับกับเครื่องเสียงที่สั่งจองเข้ามานะครับนี่ลำโพง เอช ดี ก็หมดไปแล้วครับนี่ลูกค้า F ไว้ช่วงไลฟ์สดนะครับลูกค้าก็อย่าลืมติดตามผ่านช่องทางไลฟ์สดของ Facebook Live ของทางร้านนะครับ แล้วก็สั่งจองสินค้าต่างๆ ผ่านช่องทางต่างๆของทางร้านนะครับอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีกับเพจต่างๆ แล้วก็ที่ Facebook Live ขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามา อุปกรณ์ต่างๆ ก็ถือว่านะครับเตรียมเดินทางส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา ขอบคุณทุกการติดตามครับไลฟ์สดวันนี้รอบ สิบเจ็ดนาฬิกากับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง ทุกรายการลูกค้า F หมดในไลฟ์สด อย่าลืมเข้าไปกดติดตามผ่าน Facebook Live กับ Facebook อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่หรือว่าที่เพจร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีจะอัปเดตทุกชั่วโมงนะฮะอัปเดตทุกนาที อัปเดตทุก วินาทีทุกความเคลื่อนไหวของสินค้าโปรโมชั่นต่างๆของทางร้านว่าจะเป็นมือสองแล้วก็สินค้ามือหนึ่งโปรโมชั่นมากมายที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับขอบคุณการติดตามไลฟ์สดวันนี้นะครับขอบคุณท่านที่อุดหนุนสินค้าที่ร้านเตรียมส่งมอบนะครับอัปเดตนะฮะสามกุมภาพันธ์ยามเย็นที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณท่านที่สั่งจองสินค้าและอุปกรณ์มือสองมากมายหลากหลายรายการหลากหลายโปรโมชั่นขอบคุณทุกการติดตามที่สั่งจองอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะฮะศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ทุกรายการก็ถือว่าลูกค้า F ไปก็เตรียม packing ส่งมอบทุก วันนะครับขอบคุณด้วยการติดตามสินค้าใหม่สดทุกวันสินค้าใหม่สดทุกนาทีทุกวินาทีที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เซียงกงอุบลราชธานีขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ